ทั้งที่ผิดก็ยังรักไม่เข้าใจ
จูบลาเมียรักก่อนแยกจากท่านตั้มส่งกำลังใจให้ภรรยาขึ้นแท่นคนรักเมียโนหนึ่งไปเลยจ้าแถมพี่ตั้มก็ยังฝากฝังที่ปรึกษาให้ช่วยเมียผมก่อนเพราะเป็นห่วงลูกๆส่วนตัวผมไม่เป็นไรยังรับมือได้โดยชีวิตคู่ของสองสามีภรรยาก็จัดว่าติดแกลมไม่ธรรมดาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์สุดหรูราคาเริ่มต้นแต่ละหลังของโครงการก็มีตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง หกสิบ ล้านต่อหลังเลยทีเดียว
บ้านคุณใหญ่มากยินดีด้วยเพราะหลังจากนี้คุณจะมีเวลาอยู่กับบ้านคุณเนี่ยเอาให้เต็มที่เลยตอนนี้
โดยในบ้านก็ตกแต่งภายในแบบ luxury งานนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ freeze กระเป๋าแบรนด์เนมไป ยี่สิบเอ็ด รายการมือถือพระเครื่องนาฬิกาเรือนหรูรวมถึงรถซุปเปอร์คาร์อีกด้วย
กระเป๋าแบรนด์เนม ยี่สิบเอ็ด รายการนะคะ ยี่ห้อดังๆตามที่บอก แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ สาม เครื่อง พระเครื่อง สาม องค์
ส่วนสไตล์การแต่งตัวของท่านตั้มที่ผ่านมาก็จัดว่านุ่งห่มแบรนด์เนมไปทั้งตัวเลยจ้าเช่นเดียวกับคุณเดือนศรีภรรยาที่ดูมี taste เอามากๆสวยแพงประหนึ่งคุณนายไฮโซเวลาทั้งคู่ไปเที่ยวต่างประเทศก็นั่ง first class
I see trees of green, red roses too.
ใช้ชีวิตโก้เก๋กินหรูอยู่สบายที่พักระดับ วี ไอ พี
อาหารก็รสชาติก็โอเคนะครับ อร่อยมากคิดถึงอยากไปอีกรอบหนึ่งครับ
โดยเส้นทางรักของพี่ตั้มและเดือนปฏิตาก็คบหากันมากว่า ยี่สิบ ปี ตั้งแต่สมัยพี่ตั้มเรียนมหาวิทยาลัย ส่วนฝ่ายหญิงอยู่มัธยมเรียกได้ว่าเติบโตและสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันเลยจริงๆ
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่มัธยม
ตั้งแต่เขาอยู่มห้า
มห้า
ผมอยู่มหาลัยปีหนึ่ง
ไปเจอกันที่งานประกวดนพมาศค่ะ
ขนาดตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเชิญตัวพี่ตั้มและเมียหลักก็ยังเคียงข้างกันขับพอชออกต่างจังหวัดเตรียมไปทำบุญแถมทั้งสองก็ยังเป็นพ่อแม่ที่อบอุ่นของลูกๆวางแผนจะส่งลูกไปเรียนเมืองนอกด้วยทำเอาชาวเน็ตพากันบอกว่าอย่างน้อยช่วงที่แย่ที่สุดเขาก็ไม่ทิ้งกันขนาดเดียวกับมิตรรักของท่านตั้มที่พากันมาแสดงความห่วงใยต่อกันไม่ขาดอย่างครูปรีชาก็หิ้วกาแฟและข้าวผัดมาฝาก
ซื้อจากที่บ้านเลย
ซื้อจากบ้านเลยเหรอ
ยังร้อนอยู่เลยเนี่ยยังร้อนอยู่เลย
ร้อนจริง
ด้านพี่อัจฉริยะมิตรรักที่เพิ่งเกี่ยวก้อยกันไปก็มองว่าตั้มคงรู้ความลับอะไรบางอย่างจึงคิดว่าการอยู่ข้างในน่าจะปลอดภัยกว่าแต่ให้ภรรยาออกมาเดินเรื่องแทนเพราะยังไงผัวเมียก็คือคนคนเดียวกันอยู่ดี
พอไปรู้ความลับของผู้ใหญ่มากก็กลัวตัวเองจะไม่ปลอดภัยให้ภรรยาตัวเองเนี่ยนะครับให้ใช้สิทธิประกันตัวเนี่ยมันก็เหมือนให้ภรรยาออกไปสามารถยุ่งเหยิงพยานหลักฐานได้
ส่วนพี่เดชาก็ยืนยันว่าทีมอเวนเจอร์ไม่ทอดทิ้งกันแน่นอนยังรักตั้มเหมือนเดิม
โอ้ไม่มีใครทิ้งหรอกครับเพียงแต่ว่าพูดออกมาก็ทัวร์ลงอ่ะขนาดแค่แสดงความคิดเห็นทัวร์ยังลงเลย
รอให้ตั้มพิสูจน์ตนเองตามกระบวนการที่แน่ๆยังไม่มีใครสละเรือจ้า
ทุกคนยังรักตั้มเหมือนเดิมส่วนถ้าอันไหนทำผิดก็ต้องรับโทษไปแค่นั้นเองแต่ก็ยังเชื่อว่าเขายังมีแนวทางในการต่อสู้อยู่